สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมานึ่งข้าวเหนียวข้าวโพดนะคะ ก็จะมีข้าวโพด ใบเตย ข้าวเหนียว มันแข็ง หอมแดงนะคะ แต่วันนี้แม่ทินเอาหอมแขกนะคะ เดี๋ยวแม่ทินจะไปเจียวน้ำมันแข็งเสร็จแล้วก็มาเจียวหอมนะคะ ก็มีหัวกะทิ แล้วก็จะมีงาคั่ว เกลือคั่ว น้ำตาล แต่ว่างาไม่มีนะคะ เดี๋ยวไปซื้อมาก่อนแล้วก็ค่อยถ่ายทีหลังนะคะ เดี๋ยวแม่ทินจะเอาหั่นข้าวเหนียวลืมหั่นข้าวโพดก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ก่อนจะหั่นข้าวโพดแม่ทินก็จะมาเจียวน้ำมันนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่ทินจะเอาไปนึ่งก่อนนะคะ พอน้ำมันใกล้จะกรอบนะคะ แม่ทินก็จะเอา หอมลงเลยนะคะ เวลาเอาหอมลงเจียวนะคะ ใส่แป้งอะไรก็ได้ แป้งหมี่ แป้งสาลี หรือแป้งโกกิก็ได้ลงไปคนนิดนึงนะคะ เพราะว่าหอมนี้เขาจะได้กรอบนานนะคะ แม่ทินก็จะใส่เกลือลงคั่วเลยนะคะ คั่วไฟอ่อนๆนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ ใส่น้ำตาลลงเลยนะคะ ตำงาใส่เกลือใส่น้ำตาลก็เป็นอันเสร็จนะคะ ข้าวเหนียวข้าวโพดของแม่ทินก็เป็นอันเสร็จนะคะ หอมเจียว งาตำคั่วใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาล จริงๆแล้วเขาจะต้องมี ถั่วเขียวด้วยนะคะ นึ่งขึ้นแล้วโรยนะคะ แต่แม่ทินเป็นคนไม่ชอบกินถั่วเขียวก็เลยไม่ต้องทำไม่ต้องใส่นะคะ แล้วเรามาตัก ใส่จานกันนะคะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวเหลืองข้าวเหนียวข้าวโพดนี่ก็เป็นอาหารเช้าของชาวเวียดนามเหมือนกันนะคะ และที่มุกดาหารเขาก็ยังมีขายนะคะ ข้าวเหนียวข้าวโพดก็เป็นอันเสร็จนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ